ปัดซะเลย
จ้า
ยังไม่เยอะเยอะกินเจียวมาก็
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา
เพื่อนค่อย
แฟมิลี่นะคะตอนนี้เราก็ ทำภารกิจยามเช้าแล้วก็มาตุ้มโฮมกันนะคะสามเท่านะคะ
สามเท่าเฝ้านา
เฝ้านา
สามเท่าเฝ้านา
โอ้โหนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะอันนี้ผลไม้นะคะกล้วยนะคะอันนี้เป็นกล้วยสดกล้วยสุกนะคะ แต่อันนี้เป็นกล้วยอบแห้งแล้วนะคะ
บ่
กล้วยอบแห้งนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นหมูทอดนะคะหมู จากคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะคะทั้งหมูทั้งไก่นะคะ
เออเอาไว้เถอะ
แล้วก็อันนี้เป็นทอดเนาะอันนี้จะเป็นอ่อมนะคะนี่ อ่อมหมูนะคะใส่ผักนางเลิศนะคะ อร่อยนะคะใส่ผักชีด้วยนะคะ
อันนี้พิเศษดาด้า
อร่อยมาก โอ้ อันนี้พิเศษนะคะเขาบอกว่า
เพื่อนกัน
ให้สำหรับคนที่ฟันไม่แข็งแรงดูสิ
ค่อยจะ
นี่อย่างไร
แช่น้ำอย่างดีแล้วเนี่ย
มา เรากินเมื่อคืนนี้ไม่หมดนะเพื่อน
นี่นี่นี่อันนี้
เราเลยเอามาแช่น้ำให้ป้าดา
โอ้หนังเข้มเออ
อันนี้เขาเรียกว่าภาพยนตร์นะคะ
อ่าภาพยนตร์
อืมอืม
สามเรื่องควบเมื่อคืน
อืม ย่า
แซ่บ
ขอบคุณมาก
อ่าใช่ไหมกิน
หืมเป็นอะไร
มันกินได้เพราะว่ามันแช่น้ำ
ได้ใช่ไหม
เออ
แล้วโอ้ย
ใช่
เยี่ยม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 
ก็เลย คิดไอเดียว่าโอ๊ยต้องแบ่งป้าดาสักหนึ่งเรื่อง
อ
เออ
เมื่อคืนนี้เรากินสองเรื่องนะเพื่อนเนาะ
ืม
ครับ
ขอบคุณมากเลยคุณย่า
น้องหมิวน้องหมิวด้วย
อืม
อันจีกับบ่ได้เบิ้งหยังแล้วมันมืดพี่น้อง
เราต้อง
<laughs>
แช่น้ำเราต้อง
<laughs> มันดำมันอะไรเราก็ไม่รู้
ไม่ไม่หนังเค็มเราจีมันเรา
อืม
ทับทับทับเลยก็กินเลย
เผามัน เออเราเผามันจะดำเนาะแล้วทีนี้เรามาแช่น้ำเราก็ขูดขูดออกมันก็จะขาวน่ากินมากเลยนะย่า
เสียบได้เสียบได้ของคืนนี่นะ
เออ นี่นี่แล้วก็ขูดขูดขูดนะมันแช่น้ำแล้วมันจะนิ่มนะคะ
แมนแต่ แล้วก็ล้าง
เออแล้วก็ขูดนะอุ้ยอร่อยมากเลยนะหนังเค็มนี่เขาบอกว่า
เมื่อคืนนี้ไม่รู้อะไรกินเลยนะเพื่อนเนาะ
เขาบอกว่ากินเนื้อเข่าย่างนะคะกิน
ครับผม
กินน้ำข่าวมืด
หนังเข่าเบิร์ดค่ะเพราะว่าหนังมันหย่ำบ่ได้
อืม
แมน
แต่ว่า
เออ
อันนี้มันแช่น้ำแล้วมันเคี้ยวได้นะคะ
นี่อันนี้คือพิเศษของของให้ประดา
อืม จ้ำแจ้วแบบนี้จ้ำแจ้วหัวโปกย่า
แมนแซ่บ
ตำโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
นั่นไงเพื่อนเอามาแล้วแจวสุพรรณบุรี
อืม
เที่ยวสุพรรณบุรี
แมนแจวสุพรรณบุรีเขาใส่มะกอกใส่ เขาเรียกว่าโฮซิเคอร์
มันคือหนังเค็มเนี่ยมันนัวแล้ว
เอ็นเพื่อจึงว่าเกี่ยวสุพรรณบุรีเนาะ
แจวสุพรรณบุรีแล้วเพื่อนเพื่อนมาใส่หลายอัน
มันนัวแล้ว
บ่
เออแคบหมูก็ใส่ แล้วก็อะไรนะแคบหมูตะไคร้
ใส่มั่วไปเลยวันนี้
มะกอกเออ
มาเถินขอที่ได้แปดนาทีแล้วล่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอย่าเฝ้า
<laughs>
เพื่อสิฮอดอันนี้ของของจิโก้กระตีนกันเข้าไป
อันนี้ก็สลับกล้วยปิ้งเมื่อเช้าค่ะกล้วยเราไปสุก ที่เราไหว้แล้ว
อืม เดี๋ยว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 
แจ้วอันนี้นะลุงพันธุ์
จ๋า
แจ่วหมักพริกสดห้าตำตำใส่กระเทียม
เพื่อนเรา
อืม
ใส่ชูรส
เออ
ไม่ต้องใส่น้ำปลาเพราะว่าหนังเค็มเรามันนัวแล้ว
เออ เออ
แล้วก็ใส่มะนาวลงไป
จ้า
สุดยอด
โอ้ยอย่าบอกใครเชียว
อ่ากินแล้วเพื่อน
เอากินกินเพื่อน เราจะได้ไปทำภารกิจต่อไป โอ้ย
คันมันหนาวหนาวไปก่อไฟหลังบ้านข่อยเด้อข่อยเก็บฟืนไว้หลายหลาย
อ่า
จีหนังเข้ม
อืมน้ำพริกออกมา
อืมอ่อมหมูก็อร่อยนะคะ เอฟ ซี อ่อมหมูใส่ผักซีใส่ผักนางเลิศแม่ดาสดน้ำมดถ้วยแล้ว
บ่ อ้าตัว
ออมอีออมแบบกกอกออมแบบสีกอ
สดแล้วสดอีก
ออมแบบสีกอ
สดแล้วสดอีก
ถ้าเรามีขนุนเราก็แกงใส่ขนุน
เนาะแกงแกงหมูใส่หมักมี่
อืมแกงหมูใส่มังมี่
แซ่บ
จะมามีบ่
แม่
นานจ้า
มันมีอ่อน
อ๋อ
มันแซ่บเด้อแกงหมูใส่หมักมี่นะ
อืม
อืม
บ้านคอยจะแกงแบบนั้น แต่ที่นี่มันไม่มี ใส่มะเขือไม่มีมะเขือก็เลยใส่ผักชี
เดี๋ยวอดเอาอีกสามปีเขาก็ได้แล้ว
อ่ะ
ต้นหมักมี่เขานั่นนะกำลังสีใหญ่
อยู่นั่นบ่
อืมสามปีก็สิออกลูกละได้แกงแล้ว
อืม ขนุน
โอ้น้ำท่วมหนังตัวนี้
น้ำท่วม
แบบนี้แหละมันถึงจะกินได้ลุงพันธุ์อืม้
ว่าโอ
ลองซิมเบิ้ง
จ้าจ้าจ้า
น้ำท่วมหนัง
เขาเรียกว่าหนังมันเก่าแล้วไง
โอ
เวลาสายแล้วมั้นก็จะยุ่ยไง
เออเออแม่นแม่นแม่นเดี๋ยวขออนุญาตนะ
เออลองเบิ้งลองเบิ้งฝนตกห้ำ <laughs> ฝนตกห้ำ
โอ้
ลุงพัน
น้ำท่วมหนัง
ลุงพันเป็นคนชอบหนัง ตีหนังตลอด
เมื่อคืนนี่ก็
เมื่อคืนนี้เป็นยังไงเหตุการณ์ปกติไหมเพื่อน
โอ้ได้การเลย
เป็นยังไงตีหนึ่งหมดนอน
อืม
เอฟซีเม้นมาบอก
แซ่บแซ่บ
ลุงพันนอนตีหนึ่งมาทำ
ครับประมาณนี้แหละ
เขาบอกว่าไม่ได้นอนอยู่กับลุงพันตีหนึ่ง
อืม ตีหนึ่งเลยบอกลุงพันธุ์
แหม
ป้า
อยู่กับลุงพัน
ไปแล้วรับบ่รู้เรื่อง
อืม
กินยาแล้วก็นอนเลย
เอฟ ซี บอกว่าไม่ได้ไปนอนกับสองหนุ่มเหรอแต่ว่าลุงพันนอนนำแล้ว
อืม
นอนกับน้องหมิว
อืม
เป็นไงเป็นไง
แซบอย่าบอกใคร
แซ่บ ให้ห่วง
ฝั่งโน้นเพื่อน
หืม
อยู่ฝั่งพ้น เขาเฮ็ดเฮือนโห
ทางไหน อืม
เขาเฮ็ดเฮือน
เขาก็คุยเสียงดังเอาเขาก็ได้
เขาเปิดเพลง หามะคิดบ่
เด็ดมักพริกแล้วก็ได้จังเราสิหาพักยังละ
ต้องหาพักเพื่ออยู่เนี่ย หามะคิดครับ
ไปชมบรรยากาศนิดหน่อย
ฮะ
อืมชมบรรยากาศ
อืม
ลุงพันธุ์
ฮะ
ฝนตกแห้งบ่น้ำท่วมหนังเบิดนี่
อืม
<laughs> จนหนังขาดหนังยุ่ยเบิดแหละ
เมื่อคืนสถานการณ์เรียบร้อยปกติใช่ไหมเพื่อน
กินได้ กินได้สำบาย
ครับ
อยู่ยาม เมื่อก่อนจะมีลงพื้น
ก็จะมี มอไซค์ลูกหลานรวมกลุ่มกันเพราะว่าถนนดีเนาะ
อืม อื ม
อืม
อืม
เขาก็ ทดสอบรถมา
ยังยังไปเบิ่งอยู่หรอว่าดันนา
ได้ยินเสียงตึ้งอยู่มอง
บอก
หน้าโดม ก็ได้ไปเบิ่งหน่อยนึง
ไปเบิ่งแล้วเป็นอะไร
อืม
เป็นถัง <coughs> ทางดำน่ะ มันล้ม
อืม
ถังขยะน่ะ
ถังขยะ
มองไปทางพุ่นก็เลย เห็นดำๆกำลังวิ่งไป
อืม
ค่อยรู้แล้ว
ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์เดี๋ยวลุง
คืออะไร
หืมหืม
พันธุ์ จะลืมหรือบ่สมัยตะกี้น่ะสมัยตอนเฮาอยู่ขั้วกลางอะนะ
ครับ
อืมว่า
ข่อยกำลังคั่วปลาอยู่เนาะข่อยซื้อปลาสามถุงร้อยนะข่อยก็กำลังคั่วปลาอยู่ผัดคนผัด
อืม อืม
คือจังเฮาอยู่กันจังซี่ล่ะเฝ้าหน้าเนาะสามสี่คนนี่ล่ะ
เออ
อืม
<coughs> มานี่เสียงดังตึ้ง แล้วก็
ดึงอีก
ตึ้งอีกข่อยก็สะดุ้งแล้วข่อยก็ตกใจลุงพันธุ์ก็ย่างมาถามว่าเสียงหยังดาดาเสียงหยัง
อืม
ข่อยก็เลยว่าไปเบิ่งหนูเสียงดังข้างหน้าพุ่นละ
อืม
ป่านนี้
ไปเบิ่ง
เจ้าก็ออกไปเบิ่งเนาะข่อยก็ออกไปเบิ่งลาเต้แลนมานอนอยู่อั่นศาลาปู่จำลองอะเลือดเต็มอยู่
อืม
ข่อยก็เลยเอาผ้าไปห่มให้มันเลือดโตนมัน นั่นแหละสถานการณ์
ค่อยรู้แล้วว่าถังดำน่ะคือ
โจรบ่
ถังขยะ
โจรห้าร้อย
โจรสินค้า
โจรปล้นขยะ
โจรปล้นขยะ
อืมแซ่บดีเลยพี่น้องเบิ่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 ง มันว่าข่อยขี่ตัวเบิ่งเด้อนี่ ข่อยเติมน้ำสองรอบเลยเด้อนี่น่ะ
ไปเอาอีกไหม
อืม
บ่พอแล้ว
ยังอยู่น้ำมันนะ
<laughs> เอาไว้ซดตอนเที่ยง เนื้อหายัง
อะไรเพื่อน
ว่าหาดสยาง
<laughs> พอแล้ว
บ่
<laughs> น้ำเยอะแยะเลยมันขวด